สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยังอยู่ในเจาะลึกวิชชอร์ค่ะพี่พี่การเดี๋ยวคำถามมันยาวมากเพราะฉะนั้นกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะคะโอเค
พี่กันคะ อันนี้สงสัยว่าตอนที่ร้านวิทยาปิดซ่อมตอนวิทย์รับคุณเฮาฟี่เข้าร้าน เราจะได้อ่านมันในเล่มย่อยของพวกมาสเตอร์ไหมคะ
คำตอบสั้นๆเลยมีแน่นอนค่ะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญนะคะของร้านวิทเลียว่าการรับมาการการได้มาซึ่งลูกศิษย์คนสุดท้อง
เออ
ก่อนที่จะมาเจอโซอี้เนี่ยก็คือเฮาเฮาฟรีเฮาฟรีนามสกุลอะไรวะ
มิวนิก
เออมิว <laughs> เฮาฟรีมิวนิกนะคะได้ยังไงเพราะฉะนั้นรออ่านได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ